บ้านหมอละออง รับรางวัล ASEAN BIZ Awards สองพันยี่สิบสี่ สาขานักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านหมอละออง ธุรกิจสมุนไพรโฮมเมดที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมากกว่า สามสิบห้า ปี เป็นแบรนด์ที่เริ่มต้น โดยแพทย์แผนไทยละอองบัวศิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรของไทย มีพัฒนาการต่างๆ และมาตรฐานการผลิตที่มีคุณภาพ ปัจจุบันมีโรงงานผลิตยาแผนโบราณ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา พร้อมกับได้รับรองมาตรฐานสูงสุดทั้ง PIC/S GMP GAP HALAL และยังสำหรับปีนี้วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณปุ้ย-ศิริวิไล บัวศิริ แอนกาดิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผู้เป็นทายาทหมอละออง และคุณปราดีฟ แอนกาดิ ประธานเจ้าหน้าที่การตลาด ผู้บริหารทั้งสองท่าน ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ในฐานะนักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงาน ASEAN BIZ Awards สองพันยี่สิบสี่ ตอกย้ำความสำเร็จของการเป็นเจ้าของแบรนด์ไทยสู่อาเซียน
ดิฉันนะคะสิริวิไลบัวสิริแอนกาดินะคะ แล้วก็คุณปราดีปแอนกาดินะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์บ้านหมอละอองค่ะ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลย ที่ปีนี้บ้านหมอละอองได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้รับรางวัล ASEAN BIZ Award สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของบ้านหมอละอองค่ะ
คิดว่าอะไรทำให้เราประสบความสำเร็จได้รับรางวัลในครั้งนี้คะ
คือต้องบอกว่าบ้านหมอละอองเนี่ยมีการวางแผนการทำธุรกิจนะคะ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ แล้วก็การเติบโตของธุรกิจบ้านหมอละอองเนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหมอละอองได้มีการขยายตลาดไปต่างประเทศด้วยนะคะ แถมยังมีการได้รับมาตรฐานนะคะ การผลิต จี เอ็ม พี พิก นะคะ แก๊ป ฮาลาล แล้วก็ได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งต่างๆเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้ อีกทั้งลูกค้า โอ อี เอ็ม ของเราเนี่ยที่เป็นแบรนด์ดังๆระดับประเทศหลากหลายแบรนด์ก็ขายดีขายดีมากๆนะคะทำให้บ้านหมอละอองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในทุกๆปีค่ะ
แล้วสำหรับปีนี้ค่ะ
มีสำหรับปีนี้มีสินค้าอะไรใหม่ๆ
ต้องบอกว่าบ้านหมอละอองในปีนี้นะคะ เรามี House Brand ของเราเองหลากหลายแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อบ้านหมอละอองนะคะ ที่เป็นสินค้ายาแผนไทยนะคะ เวชสำอางสมุนไพรไทยที่ดูแลเรื่องปัญหาโรคต่างๆ ได้หลากหลายโรค ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินนะคะริดสีดวงนะคะ โรคไตเหล่านี้ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีสินค้าที่ชื่อว่า Little Wonder Little Wonder นี่ถือเป็นแบรนด์เด็กนะคะ ที่ดูแลปัญหาผิวหนังเด็กนะคะ และอีกหนึ่งแบรนด์ของเราก็คือ Herbright นะคะ Herbright เป็นสินค้าที่ดูแลบำรุงผิวกายนะคะ ล้างทำความสะอาดร่างกายนะคะ เป็นสินค้าสมุนไพรจากธรรมชาติเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ธุรกิจรายที่สำคัญของเราก็คือรับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม สร้างแบรนด์ให้กับผู้ที่ต้องการมีแบรนด์สมุนไพรเป็นของตัวเอง ด้วยตำรับสมุนไพรจากนายแพทย์ละอองบัวศิริ ซึ่งเป็นพ่อของปุ้ยเองที่สืบสานกันมากว่า สามสิบห้า ปีแล้ว นี่ถือว่าเป็นลายธุรกิจสำคัญของเราเลยนะคะ ที่ที่ทำให้บ้านหมอละอองเป็นที่รู้จักในวันนี้นะคะ
แล้วการตลาดในปีนี้เราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อ๋อ วางแผนก็คือต้องบอกว่าบ้านหมอละอองเรามี business plan ในระยะยาวนะคะ เป็น สิบ ปีเลย ในปีนี้เราบุกตลาดทั้งไทยและต่างประเทศอย่างหนักนะคะ โดยเฉพาะตลาดอาเซียนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เรามีลูกค้าในกลุ่มประเทศอาเซียน รวมถึงมาเก๊าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ที่มารับมาจ้างเราผลิตสินค้านะคะ และอีกอย่างหนึ่งในแบรนด์ของบ้านหมอละอองเอง เราได้คุณชายชาตโยดมมาเป็น brand ambassador นะคะ ที่จะบุกตลาดให้กับคนไทยได้รู้จักแบรนด์บ้านหมอละออง ได้ทดลองใช้สินค้าของเรานะคะ รวมถึงจะบุกตลาดต่างประเทศอย่างจริงจังนะคะค่ะ
ทางแบรนด์มีการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าหรือว่า partner เรายังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าบ้านหมอละอองกรุ๊ปนะคะ เราเป็นผู้ผลิตยาแผนไทยและเวชสำอางสมุนไพรไทย ที่มีมาตรฐานการผลิตระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี พี ไอ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานการผลิตยาไทยที่สูงสุดนะคะ ในในโลกนี้ จี เอ็ม พี พี ไอ เอ็กซ์ ถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดของผู้ผลิตยาไทยนะคะ รวมไปถึงมาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐานของการปลูกสมุนไพร ซึ่งบ้านหมอละอองมีบ้านหมอละอองกรีนเฮาส์ที่เพาะปลูกสมุนไพรแบบออร์แกนิก เราก็ได้มาตรฐาน จี เอ พี ด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีมาตรฐานอื่นๆนะคะ เช่นฮาลาลเนี่ยเป็น standard เลยที่เรามีเพื่อจะให้ลูกค้าที่เป็นชาวมุสลิมก็สามารถใช้สินค้าของเราได้ อีกทั้งบ้านหมอละอองเรามีตำรับยาที่สืบทอดกันมา สามสิบห้า ปี แต่ละตำรับต้องบอกว่าใช้แล้วเห็นผล นั่นจึงทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมีลูกค้าซื้อแล้วซื้ออีกกลับมาหาเรา เราก็เติบโตจนทุกวันนี้ ดังนั้นต้องบอกว่าถ้าได้ใช้สินค้าของบ้านหมอละอองจะเห็นผลและประทับใจ อีกทั้งนะคะ ผู้ที่มาผลิต โอ อี เอ็ม กับเรานะคะ ผลิตไปแล้วขายดิบขายดีเพราะมันใช้ดีอะค่ะนะคะ ก็เลยจะเป็นกำลังใจว่าถ้าใครอยากมีแบรนด์สมุนไพรไทยดีๆ ให้มาที่บ้านหมอละอองเรารับจ้างผลิตค่ะ
บ้านหมอละอองก็คือได้รับรางวัลค่อนข้างเยอะเลยแสดงว่าผู้บริหารก็คือมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีความสามารถในการบริหารงานดีนั่นเอง
ต้องบอกว่าเราได้รับรางวัลต่อเนื่องมาหลายปี ไม่ว่าจะเป็น Top Brand Award สองพันยี่สิบสาม และปีนี้ ASEAN BIZ Award สองพันยี่สิบสี่ นั่นเป็นเพราะว่าบ้านหมอละอองเรามีการบริหารจัดการธุรกิจอย่าง Professional ต้องบอกว่าคุณประดิษฐ์อันกดีที่ยืนอยู่ข้างปุ้ยตรงนี้นะคะ เป็น ผู้บริหารระดับ director ของบริษัทระดับโลกหลากหลายบริษัท ถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนร้องอ๋อ และคุณปราดิก็คือสามีปุ้ยเอง ได้มาวางแผนธุรกิจให้กับบ้านหมอละอองนำเอาหลักคิดแบบ professional ระดับโลกมาใช้กับบ้านหมอละออง ไม่ว่าจะเป็นการทำ branding การทำ marketing นะคะ strategy ระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี นั่นคือหลักสำคัญในการที่บ้านหมอละอองเดินก้าวมา และเติบโตอย่างรวดเร็วจนถึงทุกวันนี้นะคะ นี่คือวิธีการบริหารงานแบบบ้านหมอละอองกรุ๊ปที่มีผู้บริหารที่มีประสบการณ์จากบริษัทระดับโลกค่ะ ก็สำหรับลูกค้าบ้านหมอละอองที่เป็นลูกค้าที่ซื้อยาไทยของเรานะคะ ต้องบอกว่าถ้าอยากจะซื้อสินค้าของเราติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มเลย หรือว่าจะเป็นลูกค้า โอ อี เอ็ม ที่อยากสร้างแบรนด์สมุนไพรให้มั่นใจกับบ้านหมอละออง แล้วก็ติดต่อมาหาเราได้นะคะ ที่ทางเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด เจ็ด หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดละอองเฮอร์เบิลนะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดความมืออาชีพของเราที่เว็บไซต์ของเราก่อนได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ละอองเฮอร์เบิล ดอท คอม นะคะ ขอฝากท้ายตรงนี้ว่าให้เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง ขอบคุณมากค่ะ